รีวิวรวมชุดอุลตร้าแมน
ใส่แล้วก็จะเท่เลยอ่ะ ใส่แบบนี้ เวก้า
โอ้โห เท่จริงๆด้วย
ใส่เล่น
กับกัน
ใส่ไปวัด ใส่ไปทำบุญ เงียบ
ดักดึกดึกมายัง
ใส่ไปโรงเรียน
งาหมู
วันนี้เราไปโรงเรียนด้วยความสบายใจ
ไป กลับบ้านกัน ใส่ไปเลี้ยงหมู เลี้ยงนกด้วย
เฮ้ย ตกใจ
ตกใจเลยครับ
อยากหามันก็
ใส่ไปซื้อปลา
เราก็มาอยู่บ้านเห็นไหมปลาเยอะแยะเลย
ใส่เต้น ใส่ไปดูปลา
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกา